8 พรรคร่วมยังเดินหน้าต่อไปได้อะค่ะ
เราจะพยายามครับเราจะพยายาม เราได้รับโจทย์ได้รับสมการที่ยากขึ้นกว่าเดิม
อืม ค่ะ
จากเมื่อวานเนี่ยนะครับมันเป็นการ
ฮะ ครับ
ตั้งโจทย์ที่ยากมากเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ยากๆอย่างนี้ มันคงต้องมีวิธีการที่จะแก้โจทย์ให้ได้
ครับ
จะแก้อย่างไรเนี่ยก็ขึ้นกับเนี่ยครับข้อ
ค่ะ
ที่ประชุม
หารือเราระหว่าง8 พรรคร่วมการตัดสินใจร่วมเคารพความเป็นที่หนึ่งของพรรคก้าวไกลอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ตราบใดที่ยังไม่มีข้อสรุปจากการพูดคุยระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยและ8พรรคร่วมนะครับ แนวคิดเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะพูดได้จากเพื่อไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะตอนนี้
ต้อง เป็นข้อสรุปของ8พรรคร่วมและระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลเท่านั้นนะครับ
ค่ะเบื้องต้นจะมีการนัดหารือกันเมื่อไหร่ยังไงคะคุณหมอคะ
ผมฟังจากที่ท่านเลขาชัยธวัฒน์พูดผ่านรายการ หลายๆช่องเลยนะครับเห็นบอกว่าจะนัดหมายเพื่อไทยพูดคุยเดี๋ยวท่านคงนัดเวลามาครับสถานที่ด้วย นะครับ
ค่ะ ก็คง
คงเป็นวันนี้เห็นบอกว่าเป็นวันนี้นะครับแต่ว่า
อ๋อวันนี้เลย เดี๋ยวรอติดตาม
สถานที่เนี่ยคงต้องรอเพราะรอกำหนดมา
ครับฮะ
ค่ะ
นะครับ
เครียดไหม กับสถานการณ์ในตอนนี้คะ
ถามว่าเครียดไหมต้องตอบ คุณกวางด้วยความเคารพครับว่าเราอย่าไปเครียดกับมันครับ
อืม
แม้สถานการณ์เหตุการณ์มันชวนให้เครียดมากเนี่ยแต่
ก็สบายใจแทนคุณหมอนะคะ
ฮะ
ว่าเราเองอย่าไปเครียดกับมัน
ครับ
เรามีหน้าที่เรามีภาระที่จะทำให้เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนบรรลุให้จงได้คือรัฐบาลของประชาชนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ยิ่งโจทย์ยากเท่าไหร่เรายิ่งต้องมุ่งมั่นและพยายามมากขึ้นอย่างนั้นนะครับ
ฮะ
ค่ะค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเพื่อไทยเองเนี่ยช่วงนี้เนี่ย พอโจทย์มาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็เป็นภาระหน้าที่มากที่จะ มีข้อตัดสินข้อพิจารณาอย่างไร
ครับ
ที่จะได้มาซึ่ง376ได้มาซึ่งรัฐบาลของประชาชนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้มันเป็นโจทย์ที่เรา
ครับ
ต้องคำนึงและก็ต้องนำประเด็นเหล่านี้ไปพูดคุยปรึกษาหารือระหว่างก้าวไกลเพื่อไทยนะครับแล้วก็อีก6พรรคเพื่อหาข้อสรุปให้จงได้ครับ
ครับ ยังมีเวลาในการแก้โจทย์นี้ ครับยังพอมีเวลาในการแก้โจทย์นี้แต่ขออนุญาตถามให้คุณหมอชลน่านมองย้อนกลับไปวิเคราะห์กลับไปเมื่อวานนี้หน่อยที่ในที่ประชุมรัฐสภามันออกมาเป็นแบบนี้มวลบรรยากาศเป็นแบบนี้ทุกคนมีการอภิปรายในฝากฝั่งที่ไม่เห็นด้วยกับคุณพิธาเนี่ยมีแต่เรื่อง112เลยถ้ามองบรรยากาศณตอนนี้การจะแก้ปัญหาหรือแก้โจทย์นี้คุณหมอชลน่านมองว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวคุณพิธาคนเดียวหรือว่าทั้งพรรคก้าวไกลครับที่จะต้องเรียกว่าแก้ไขบางอย่างเพื่อให้ในท้ายที่สุดแล้วมันเกิดรัฐบาลใหม่ของฝั่งเราได้
จากข้อที่จริงที่ปรากฏขึ้นเมื่อวานนะครับคุณจ้าครับคุณกวางครับ
ครับ
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นไปตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ที่บอกว่าให้ที่ประชุมร่วมรัฐสภาเลือกบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี บุคคลซึ่งไม่มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะห้ามได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติไว้ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏขึ้นเมื่อวานเนี่ย ใช้คุณลักษณะเรื่องของคุณลักษณะส่วนบุคคลเนี่ยนะครับที่เป็นคุณสมบัติของนายกนี่ก็มีอยู่แต่ไม่มาก เพราะทุกคนก็ทราบกระบวนการวิธีการทั้งหมดแล้วมีผู้ให้ความสนใจในประเด็นนี้น้อยมากนะครับมีผู้อภิปรายอยู่คนเดียว
ครับ
นะครับส่วน ใหญ่แล้วมุ่งเน้นเป็นปัจจัยอื่นซึ่งไม่ใช่เป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญกำหนด แต่ก็ไม่ได้ห้ามว่าสมาชิกจะใช้เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็มุ่งเน้นเป็นเรื่องนโยบายเรื่องของอุดมคติอุดมการณ์
อืม
แนวทางการทำงานของทางพรรคก้าวไกลเป็นหลัก นะครับ ซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยมันไม่ได้หมายว่าเป็นตัวคุณพิธาแล้วสวบางท่านประกาศชัดเลยนะครับว่าไม่เอา มาร่วมรัฐบาลจะไม่เอาอะไรต่างๆวันนี้มันก็เป็นโจทย์ที่ผมบอกว่ายากไงครับ